ผมตื่นขึ้นมาฝึกแต่เช้าและอยู่ฝึกต่อจนดึก วันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า ผมใช้เวลาไปทั้งหมด 17 ปีกับอีก 114 วัน กว่าจะสำเร็จในชั่วข้ามคืน ผมเคยเป็นเด็กเสิร์ฟชา ตอนที่ยังไม่ได้เป็นนักบอลอาชีพ ถ้าผมไม่ได้รับเงินเดือนจากการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ผมก็ยังเตะบอลฟรีๆอยู่ดี คุณสามารถก้าวข้ามอุปสรรคได้ทุกอย่าง ขอเพียงคุณรักอะไรบางอย่างมากพอ นี่คือเหตุผลที่ผมไม่ได้ออกไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆ ไม่ได้ไปนั่นไปนี่ ที่ผมประสบความสำเร็จได้ก็เพราะผมยอมสละอะไรหลายอย่างเพื่อความสำเร็จ การเสียสละของผมเริ่มด้วยการย้ายออกจากอาร์เจนตินา จากครอบครัวมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ต้องเปลี่ยนเพื่อน คนรู้จัก เปลี่ยนทุกอย่าง แต่ทุกอย่างผมทำไปเพื่อฟุตบอล เพื่อความฝันของผม ผมไม่ได้มีทรงผมเท่ๆ หรือรูปร่างดีๆ ผมขอแค่บอลลูกเดียวที่ปลายเท้า แล้วผมจะทำอะไรให้คุณดู การตัดสินใจที่ดีที่สุดไม่ได้เกิดจากความคิด แต่มันเกิดจากสัญชาตญาณ บางครั้งเราก็ต้องทำใจยอมรับให้ได้ว่าเราไม่สามารถเป็นผู้ชนะได้ทุกครั้ง เงินไม่ใช่แรงจูงใจ แรงจูงใจของผมมาจากการได้เล่นกีฬาที่ผมรัก เป้าหมายคือการได้รับชัยชนะร่วมกันเป็นทีม สถิติส่วนตัวนั้นเป็นเรื่องรอง ไม่รู้สิครับ ผมรักฟุตบอลมาตั้งแต่เด็ก ฝันมาตลอดว่าจะเป็นนักบอลอาชีพ ไม่เคยคิดมาก่อนเหมือนกันว่าถ้าต้องทำอาชีพอื่นผมจะไปทำอะไร การที่ผมพอจะมีชื่อเสียงเปิดโอกาสให้ผมได้ช่วยเหลือผู้คน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเยาวชน ผมตั้งใจว่าจะเป็นคนดี ตั้งใจยิ่งกว่าการเป็นนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลกเสียอีก ผมไม่เคยมานั่งคิดว่าเกมนี้จะเล่นยังไง หรือนึกภาพแผนการเล่นไว้ในหัวก่อนเลย ผมแค่ตัดสินใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าในขณะนั้น ใช้สัญชาตญาณ ผมเล่นแบบนี้ทุกครั้ง ชีวิตคนเรามีเรื่องที่สำคัญยิ่งกว่าการแพ้ชนะในเกมกีฬาอีกมาก พูดตรงๆนะครับ ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าผมจะเก่งหรือเปล่า ผมแค่อยากทำให้ฝันของผมเป็นจริง มันไม่สำคัญหรอกว่าผมกับคริสเตียโน โรนัลโดใครจะเก่งกว่ากัน สิ่งสำคัญคือบาร์เซโลนาต้องเหนือกว่ามาดริด